คนครับ ดูคลิปนี้ให้ดีครับผม คลิปนี้เป็นผมเจอสมพิชินนะผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่คือพี่ชิ้นพระเอกครับผม
เฮ้ย
ตอนนั้นผมรู้แล้วว่าเขาเล่นเจ้าเวลา เพราะว่าตอนนั้นผมแบบก็เล่นเป็นนาจาไงเออผมเล่นเป็นนาจา เออ
สีเงินเดินขึ้นมาเช็ค น่าจะคนดีแหละ เดินขึ้นมาเช็คคน
เอาแล้วตอนนั้นอ่ะพี่ชิ้นก็เดินไปเดินไป
เดี๋ยวผมขอไปดูชีพจรก่อนดีกว่า
นี่ไง
โอเค
ตอนอันเนี้ย อันนี้ผมไม่ทุกคน อันนี้คือผมตบโบทุกคน
สีส้มตกปุ่มแล้ว ยังไม่ได้ดูชีพจรเลยมีคนตายไหมสีแดงตายไปหนึ่ง
อันนี้ผมตบโบ
โอเคสีน้ำตาลเมื่อกี้ไปแก้ไฟนะไม่รู้บทอะไร แล้วก็สีเงินก็น่าจะเป็นคนดี เดินขึ้นมาดูศพด้านบน
ทุกคนดูทุกคนดู
render น่าจะคนดีครับ ดูจากทรง แล้วเมื่อกี้ใครเป็นคนแก้ไฟนะ
เฮ้ยทุกคนดูให้ดีนะ
สีน้ำเงินใช่ไหมสีน้ำเงินเป็นคนแก้ไฟครับ
ไม่รู้นะ ผมอยู่ที่เป็นจอแล้วก็สีแดงก็
ทุกคนดูให้ดีทุกคน
ตายจริงด้วยอะ
สีเงินบอกสีเงินเป็นนายอำเภอนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีหมอผีด้วยดิ
ทุกคนดูให้ดีนะ
ไม่รู้ว่าม่วงเป็นอะไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่รอดเดี๋ยวก็ให้กดโล่
นี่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 
เช็คไงเช็ค
ตามนั้น
ตอนนั้น
แล้วก็เอาออกรูปเลย
ผมว่าสีเหลืองก็จะแปลกๆนะสีเหลืองเป็นผู้คุมอ่ะส่วนมากผู้คุมก็จะเป็น
เฮ้ยทุกคนดูให้ดีนะทุกคนดูให้ดีนะ เห็นไหมเห็น
พี่ชิ้นพี่ชิ้น
ไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาละ
ชิ้นตัวเอก
ผมบอกแล้ว
เอาแล้ว
พี่ชิ้น เห็นไหมว่า
เอาแล้ว
อันนี้คือผมไว้ทุกคนแล้วผมบอกว่า พี่ชิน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 เนี่ยนะทุกคน
พี่ชิ้นตัวเอก
เนี่ยพี่ชิน
ไกด์สีเขียวไกด์สีเขียว
ใช่ปะเนี่ย
แล้วสีเหลืองก็บอกว่า FC สีเขียวครับ FC สีเขียวครับ
ครับ FC สีเขียวครับใช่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 อย่างคุณเลยอย่างคุณเลยครับ
เห็นไหม
FC ครับ
เลยอะ
นี่ไงนี่ไง
FC
เงิน
เออไปเช็คไปเช็คเร็วไป
สีเงิน
นะครับ
เช็คเร็ว
สีเงิน
นี่ครับ
เป็นไงทุกคน นี่คือคลิปที่ผมเจอชินพระเอกไงบ๊ายบายทุกคน มีแค่นี้แหละ